สวัสดีครับ
สวัสดีหลวม
แซ่บอกาแฟเอา
สวัสดีหลวม
กินกาแฟไว้จะแก้วแล้วมื้อนี้
สองแก้ว แก้วที่สองสั้นให้
เฮ้ยคือสั่นว่าเขาใส่ของตี
โอ้นั่นนั่น
มันเป็นถือของก็ละบ่
แม่มนี่เป็นคิดฮอดทบัด
เป็นนั่น <laughs> มันเป็นใจหุ่มๆตี
ราคากับพ่อมา
มันเป็นใจหุ่มๆคิดฮอดเขาบำพำเลยตี
ใส่เนาะ
เอาหมวกเขาก็อยู่นี่อยู่ขัน
เอาหมวกไปคืนน้องเด้อ
เอาเบิ่งกันนะ เอาหมวกน้องเขาอยู่นี่อยู่
หมวกไปคืนน้องเด้อ
เออหมวกน้องเขาอยู่นี่
กลับแล้วแต่ว่าหมวกบ่ทันกลับแม่สิได้ไปคืน
เอาไปเสี่ยงไว้ขึ้นรถ
เอานะ
หมวกกับหมวกสีเดียวกัน
งั้นก็เอาไปขึ้นรถเสียงไว้
ให้เขาเอาไปขึ้นรถไว้
ให้เขาได้ถามหาว่าพี่เห็นหมวกหนูไหมสิบ่
ให้เขาไปเอาอยู่รถ
เออโอ้
เอ้
ย
ย
เอาเขาไปส่งเขาอยู่หอกันเลยดอก
เออ
โอ้ยมันสิเป็ดคือในคลิปละคุมตาเลียตายังกลับบ้าน
เอ้ ย
เครื่องจักรห้องจักหออยู่บนพี่น้อง
บ่ล่ะ
เมืองหมวกเลยนี่
หมวกกับสีเดียวกันได้เดี๋ยวนี้
หมวกน้องเลยนี่หมวกน้องบอก
อุ้ยสีเดียวกัน อุ้ยสีเดียวกันอีดี
อืม
เอาเดียวกัน
สีเดียวกันตัว
ยี่ห้อเดียวกันป้าดยี่ห้อเดียวกันเด้อเพราะหมวกคู่ตัวเลย
ซื้อพร้อมกันเนาะ อ๋อเข้าใจแล้ว
บ่ละเขามาฝากหรือซื้อฝากเขามาจักแล้วแม่เอ
บ่ล่ะ
อมันก็มีหลายประเด็นอยู่นั่นล่ะ
ไปซื้อพร้อมกัน
ผู้ใดมาอยู่นี่เป็นกันได้ลูกได้เมียเอิ้นได้ผู้สาวโลดต่อ อันว่าเกมบอลกับมาฮอดก็ได้ผู้สาวโลดเออ ผู้สาวมาฮอดกับมาฟอผู้บ่าวโลดอันนี้ผู้บ่าวมา
บ่น่าบ่น่าปากเลยเนาะ
มาได้ผู้สาว มันเป็นน้ำเปลืองวงเลยเนาะ
อืม
หัวหน้าผ้าเฮ็ดเด้
หัวหน้าพาเป็น
มันเป็นน้ำหัวหน้าเป็นหยังล่ะ เป็นหยังล่ะ
หัวหน้าพาหยุดติ
อิหยังล่ะ
มันเป็นน้ำหัวหน้าหัวหน้าผ้าเป็น
อืม
ซ้อมเป็นยังไงบ้างครับปีนี้
ก็ ชิวๆนะครับผม
บัด นั่นใช่ไหมครับ
ชิวๆตัวทำใจแล้ว
ทั้งใจกันยังจะเปิดบ้งเลยกันอีกอาทิตย์เดียวนี่
บ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำอีกซ้อม
ที่เปิดวงไปแล้วคน
เขาซ้อมบ่ฮอดอาทิตย์เด้
บ่
อืม
อีหามือหนึ่ง
จักสิร้องขี้ใดยังบ่รู้อยู่นี่
โอ้หาขี้พอ
เออ
หาพอตาใจเนาะ
หาพอแต่หัวใจธรรมดาลา
อี
จังว่าเอาแต่กาแฟนกแก้วมาส่งกัน
ไม่เกิด
เออ
อ๋อส่งกับส่งผู้เดียวได้เลยนี่
ก็เลยจะเบอร์บ่
เบอร์เลย
เออเบอร์ทักรักเธอ
กินเงิน
โอ้ยเออ
เบอร์วินนี่แหละเลี้ยวไปเห็น
<laughs>
ไปอยู่ไสวะเมื่อไรติ
กาแฟผมกับบ่ผมเนาะ
บ่ท่านเมื่อนะเมื่อบ่ได้ดอกเพราะว่าหมวกอยู่นี่
เมียแล้วแต่ว่าลืมไว้เอ้ามันเป็นแผนเนาะ
เนี่ยจะได้หมวกอยู่นี่ แอบลืมไปอ๋อ
มันเป็นแผนเขาไม่ได้ลืมผู้นี้เสียงของเขาไป
<laughs>
เสียงของเขาไว้ถึงได้เดี๋ยวนี้
มื้อเขาก็สิมาเสียเอามื้อเขาสิถ่ายอันโปรไฟล์ดิเขาแต่งหน้าถ่ายรูปเป็นฮู้จักอยู่บ่
ถ่ายอหย่างโปรไฟล์อหย่าง
ถ่ายรูปถ่ายหยัง
โอ้ถ่ายรูปติ
ฮู้จักอยู่บ่เขาได้ไปถ่าย
ถ่ายรูปไว้ทำโปรไฟล์
น้ำเขาจักรูปสองรูปอยู่บ่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
ถ่ายไว้ <laughs>
เออ
ไปถ่ายจังไดเนาะ
ฮะ
ไปถ่ายจังไดเฮาบ่ได้เป็นหยังกับเขา
เอาก็
อื
ถ่ายไว้เนี่ย
ม
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องหนีกันละมังละสามชาดังๆ
มันลองวางสิยุติ
ไปถ่ายในฐานะหยัง
เออ ฐานะอะไร
เออเอาหมวกไปขึ้นเดชนะเอาหมวกไปขึ้น
<laughs>
ฐานะเอาหมวก